งอไม่ได้เลยอะ
พวกเราต้องรีบมาโรงพยาบาลเพราะอยู่ดีๆมือพี่พุฒิก็ขยับไม่ได้
อุบัติเหตุร้ายแรงไม่น่าจะได้เกิดไม่มีเกิดครับ
คือตอนนี้ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราสันนิษฐานกันว่ามือพี่พุฒิอาจจะล็อกพี่พุฒิเครียดมากแพรเลยชวนทากันแดดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจพี่พยาบาลบอกว่าถ้ามันรุนแรงพี่พุฒิอาจจะต้องผ่าตัดนิ้ว
หนีไม่ได้นี่เจ็บ
พอได้ยินคำว่าผ่าตัดเท่านั้นแหละพี่พุฒิก็อยู่ไม่สุขเลยทีเดียวเพราะว่าพี่พุฒิเป็นคนที่ไม่ชอบมาโรงพยาบาลเพราะว่ากลัวหมอมากๆยังไม่ทันจะได้นั่งทำใจพี่พยาบาลก็มาเรียกเข้าไปในห้องตรวจ
5-6 วันแล้วนะครับ
ตอนนี้คุณหมอเขา confirm แล้วว่านิ้วล็อกและต้องมาลุ้นระดับความรุนแรงว่าอาการของพี่พุฒิจำเป็นต้องผ่าไหมบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหลังฉีดไปแล้วมันเริ่มดีขึ้นอ่ะ
ไม่ต้องผ่าแล้ว
รอบนี้คุณหมอเขาแนะนำให้พี่พุฒิฉีดยาความลับหนึ่งของพี่พุฒิคือนางเป็นโรคกลัวเข็มตอนออกมาจากห้องนางก็ยืนเก๊กอยู่แหละแต่พอเห็นหน้าแพรบอกพี่จะเป็นลม
จะเป็นลมจะเป็นลม
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นพี่พุฒิต้องรับการผ่าตัดโดยไม่มีข้อแม้ทุกคนทายถูกไหมว่าค่ารักษาเท่าไหร่